อ่าสวัสดีครับ สำหรับคนที่ มีปัญหา
แล้วไอ้บอลมันไอ้ไอ้บอลมัน
เกี่ยวกับ เตา ปิคนิคยี่ห้อออโต้ กดไม่ลงหรือว่าแข็ง ขนาดเพิ่งซื้อมาไม่กี่วัน ผมมี วิธีมาแก้ไข หลังจากไปเปิดดู YouTube มาไม่ได้ช่วยอะไรเลย นี่ผมหาโดยวิธีของผมเอง
เฮ้ยเพื่อน
อย่างแรกคือ
ตอนนี้เลือดมันเหลือน้อยแล้ว
ถ้าคุณกดไม่ได้คุณให้
สองพันเอง ตอนนี้หนึ่งพันแล้ว
นำมือมาดันตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็ พร้อมกับกดตรงข้างหน้านี้ด้วย พร้อมกัน นี่ให้มือดันไว้ ดันเสร็จแล้วก็กดมันจะกดได้เมื่อกี้ตอนแรกกดไม่ได้นะครับ หลังจากผมทำไปแล้ว ต่อมาคุณจะหา
เอ้ยครับบอสได้แล้ว
น้ำมันพืชหรืออะไรก็ได้
เก่งมาก
ที่เป็นหล่อลื่นแต่ไม่ใช่ไวไฟนะครับ
ตอนนี้
ชุบใช้คอตตอนบัด ชุบน้ำมันแล้วก็มาทา นี่ทาตรงร่องนี้ เนี่ย ทาตรงร่องนี้ ทาตรงร่องนี้ แล้วก็ทาตรงร่องนี้นะครับ เนี่ยแค่นั้นเอง หลังจาก งมมาบางคลิปก็ ให้เจาะให้อะไรก็ไม่รู้ อืม หลังจากทำแล้ว ปุ๊บ ทีนี้ก็ ล็อกได้ ลงได้ปกติ
อืม
อาจจะแข็งหน่อย
ตอนนี้มันมาทำไม
นี่ แป๊บหนึ่ง
เห็นไหม
นี่
เห็นไหม ใช่เหรอ เพื่อนหนู
หยอดไปเลยดีกว่า
เพราะนั่นไงเจอแล้วสองคนไอ้สองตัว
นี่ หยอดไปเลย
ลงไปยิงเลยดีกว่า
นี่อ้าว อย่างนี้แหละ อ่า